บริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะในปี 62 คราวนี้เมื่อกี้อย่างที่ครูบอกไปว่าเราสามารถที่จะนำเสนอแผนภูมิรูปวงกลมได้2ลักษณะก็คืออาจจะนำเสนอในรูปของความถี่ก็ได้ ถ้านำเสนอในรูปของความถี่ นักเรียนเอาความถี่ตัวนี้ไปเขียนแผนภูมิรูปวงกลมได้เลยนะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือในรูปของความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละ นั่นก็คือเราจะต้องมาหาความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละก่อนนะคะ ถึงจะนำเสนอได้นะคะความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละนะคะ เราก็เรียนมาแล้วก็คือคำนวณตามสูตรเดิมเลย จากที่เราเคยเรียนมาในเรื่องตารางนะคะ ก็คือเอาความถี่ของข้อมูลตัวนั้นหารด้วยความถี่ทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย100นะคะ เพราะเป็นในรูปร้อยละ ภาคเหนือจึงได้เป็นผลลัพธ์ออกมาเป็น 12 เพราะว่า 25 กับ 100 สามารถหารกันได้ลงตัว ก็คือได้เป็น 4 4 ก็เอามาคูณ 3 เป็น 12 นะคะ ข้อมูลชุดอื่นๆ ก็สามารถที่จะเอา 4 คูณจำนวนครั้งนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่า 25 หาร 100 มันได้ 4 อยู่แล้วนะคะ ในที่นี้ข้อมูลชุดนี้มันหารได้ลงตัวครูเลยใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลชุดไหนที่นักเรียนหารแล้วไม่ลงตัว ให้นักเรียนใช้เครื่องหมายโดยประมาณ แล้วก็ทำเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเช่นเดิมนะคะ แล้วอย่าลืมว่าเราควรจะทบทวนโดยการบวกความถี่สัมพัทธ์ตรงนี้ทั้งหมดว่าได้ 100 หรือเปล่านะคะ ถ้าได้ 100 แสดงว่ามีโอกาสถูกนะคะ คราวนี้อีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ ทางขวาครูจะนำเสนอวิธีการคำนวณขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เนื่องจากว่าในการนำเสนอแผนภูมิรูปวงกลม เราจะต้องมีวงกลม1วง แล้วก็แบ่งส่วนวงกลมนั้นคล้ายๆกับเค้กนะคะ นักเรียนนึกถึงเค้กที่นักเรียนแบ่งเป็นส่วนๆเพื่อที่จะให้แต่ละคนกินนะคะ ดังนั้นเวลานักเรียนแบ่งเป็นส่วนๆ นักเรียนก็จะมีจุดตรงกลางก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม เพื่อที่จะใช้ในการแบ่งออกมาเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนนะคะ ซึ่งจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้นนะคะ มีขนาด 360 องศาอย่างที่นักเรียนเคยทราบมาแล้วตอนม.ต้นนะคะ มีขนาด 360 องศา ดังนั้นเวลาเราคำนวณว่าในแต่ละส่วนนั้นจะมีมุมที่จุดศูนย์กลางเท่าไหร่ ให้เราคำนวณดังนี้นะคะ ก็คือให้เราเอาความถี่หารด้วยความถี่ทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย 360 นะคะ อย่างเช่นภาคเหนือ ความถี่คือ 3 ความถี่ทั้งหมดคือ 25 แล้วก็คูณด้วย 360 องศา ก็จะได้เป็นขนาดของส่วนของภาคเหนือว่าเป็น 43.2 องศา ต่อมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะได้เป็น 72 องศา ภาคกลางได้ 144 องศา ภาคตะวันออกได้ 57.6 องศา ภาคตะวันตกได้ 28.8 องศา ภาคใต้ได้ 14.4 องศา ผลรวมของทุกข้อมูลรวมกันในขนาดของมุมจะต้องได้เป็น 360 องศาเสมอนะคะ อันนี้เป็นวิธีการคำนวณ
วิธีทำแผนภูมิวงกลมด้วยโปรแกรม Excel นะครับ ขั้นตอนแรกสร้างตารางข้อมูลที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับ ต่อไป Copy ภาคและร้อยละของเรานะครับ มาวางไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ คัดลอกภาคและร้อยละของเรานะครับ เสร็จแล้วกดไปที่แทรก แล้วก็มาเลือกตรง แผนภูมิวงกลมนะครับ จะมีให้เราเลือก 3 แบบนะครับ วันนี้จะเลือกใช้เป็นแบบที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีให้เลือกรูปแบบนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบ หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นในชัดว่าจะมีการแบ่งแยกสีและเปอร์เซ็นต์ที่เราเขียนไว้ในตารางของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อ แผนภูมิของเรากันนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ